เฮ้ยไอ้ยมึงเป็นคนจีนที่เหี้ยกัน
ไม่จริงเหรอ
หน้าตีนะ เออ
เสียงดัง
ไหนวะ
หัวโล้นเนี่ยไอ้เหี้ย
ไหอย่างไรคือเสียงกุ้งทุ่งเลย โอ้ข้างหลังนี่ของเต็มเลย ดีนะกูขึ้นมา
คลิกขวาเพื่อบล็อกโอเค
นี่นี่ของเต็มเลยเก็บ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 
เอาไอ้เหี้ยแล้วมันเกิดมาปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งบ้านแม่งอยู่ข้างหน้าเลยนี่หว่า
วันนี้มีอาหารกินด้วยบู
มาดูจุดเกิดดิโคตรเจ๋งเลยไอ้เหี้ย
กิน ไหนวะ
จุดเกิดเราโคตรเจ๋งอ่ะบ้านมันอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย เอาไงดีอะชีวิตอะ
เฮ้ย กูเก็บของได้ละ แป๊บนึงนะมัน
เฮ้ย เฮ้ยเข้า
กด Q
มันปิด
ใจดีเข้าใจดีเขาตากเนื้อมาให้เราด้วย
ได้อ่ะกด Q ทำอะไรวะ อ๋อ Open the survival box ก็ไม่ใช่กด Q ขึ้น
อุ้ยอะไรเนี่ยกินได้ด้วย โอ้ เบอร์รี่อ่ะ โอ้
เฟอร์รี่
เบอร์รี่เบอร์รี่
อ๋อ นึกว่าเฟอร์รี่
ไอสัตว์เบอร์รี่ก็เหี้ยละ คำหนึ่งจำ
เวอร์ดีขึ้นจริงๆว่ะ เฮ้ยตัวเหี้ย
ให้
อืม
เอ้ยไอ้เหี้ย
อืม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
คอยดู
ตีเลย
ไอ้เหี้ย
กูอยากกินเนื้อมึงมานานละ
ไอ้เหี้ยเอาโว้ตีกู
เฮ้ยตีกันเองเลย
อ้าวเอาตีกันเอง
ไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ยกูแล่หนังตัวเหี้ยเลย
โอ้ยเท้าคนนี่ก็แดกตีนนี่
โอ้ย เก็บเลยน้อง เฮ้ย ไอ้บู
เฮ้ย เย็ดแม่เย็ดแม่ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไอ้กอนไอ้กอนดูดิ ไอ้กอนเนี่ยเอาไอ้กอนไปดู
ฮะ
อ๋อ
เอาไอ้กอนไปดู
ตีเอง
ถือดิ
อะไรวะ
ไอ้
มึง
เนี่ยหัว
เหี้ยโคตร
ถือดู
เหี้ย
เหี้ย
หัวเหี้ย
ทำไมถึงเป็นกู
ไอ้กอน
นี่ไอ้สัตว์มาละ
เฮ้ยมึงอย่าเอากอนมาตีกูดิ
อ้าว
ไอ้กอนเป็นไอ้เหี้ย กอนเหี้ย
มันไม่ยอมมาเล่นไอ้เหี้ยมันไม่มีอะไรเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแมงมุมไอ้เหี้ยก้าหยิบหินแล้วเจอแมงมุมไอ้สัตว์
ยอมมาเล่นงานอะไร
อะไรไม่ไม่ไม่อย่าเรียกกู
มึงดูดิ นี่ไง
แมงมุมเรียกไอโอมอย่าไปเรียกกูเฮียกูไม่เกี่ยว
สัตว์ไอ้ตี เฮ้ย นี่ไง ไงไอ้ก้ายืนเฉย
กูว่า กูไม่อะไร
มันสับไม่โดนสักทีวะ
กูต้องรู้สึกยังไงกับสถานการณ์นี้ดิ โหยเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงโคตรดังเลย ตีนกไอ้เหี้ยกูตีทุกอย่างอ่ะ
ๆโอ้ย ไอ้เหี้ยได้ขวานมาแล้ว ไอ้เหี้ยอะไรอยู่หัวกะโหลกอะผม
เฮ้ยเขาทำอะไรกันทำไมเขาวิวัฒนาการส่วนกูอยู่กับที่
เอาผมเต็ม อ๋อเวลาจะถือของมันต้องแบบนี้เลยเหรอไอ้เหี้ย
ไม้เชือกหินนี่ไง ใช่ป่ะคอมไบ วู้
เออ
ว้า
อะไรวะเนี่ยกด E
แต่เดี๋ยวนะแล้วกูจะแล้วกูจะคราฟขวานหินมาทำไมวะในเมื่อกูมีขวานเหล็กอยู่
มูฮะ มันตัดไม้ได้เปล่า
กูสงสัยนะมันก็ต้องตัดได้ดิมันขวานนะเนี่ย แล้วถ้ามันตัดได้อะ
เออไอ้เหี้ย
เฮ้ย
บู
มันมัน
วิชาการที่ว่ากู
ย้อนกลับมาดิเหี้ย
เอ้ย
อันเนี้ยก็
กูมีคำถาม
โอ้ยความแล้ว
ตัดได้บู นี่ก็ตัดได้ เราจะค้ามาทำไมวะ
ไปล้างเลือดแป๊บ เออโอเคกูปกติแล้ว
โอ้โอ้ โอ้
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
อ้าวเฮ้ยเอา
เสียงจามแปลกๆ
ใครเป็นอะไรวะ
โอ้ยโอ้ยกล้าทางไหน
เอาหัวรับไปเอาหัวไปรับดิ
ระวังเดี๋ยวเจอ รับเองเหอะไอ้เหี้ยคนเดียวเลย
ของอะไรวะเนี่ยเต็มเลย
โอ้ยแบก เออเราควรสร้างบ้านนะจริงๆเพราะว่ามันใกล้ถึงเวลาที่แบบ หาแล้วอ่ะ
เออ
แถวนี้อ่ะ
อืมแล้วบ้านมันอาจจะ อยู่แถวนี้ด้วยก็ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทางกู
เฮ้ย เฮ้ยสั่นสั่นสั่น สั่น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 
อ่ะ ปักเหี้ย
ตีไม้อันนี้ได้ดิเพื่อทำเป็นสติ๊ก ใช่ปะ
โอ้ใช่ใช่
ไม่ใช่
เนี่ยเนี่ยตีพวกไม้เนี่ยได้เลย ไม้เล็กอะ
โอ้ย
กลายเป็นสติ๊ก
โอ้ย โอ้ย
แม่ง
<laughs>
หันไปดูแม่งโคตรตลกเลยอ่ะ กูว่าจริงๆอ่ะ
แก่ไม้ยังไงวะ
เฮ้ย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 ไอ้ปอไอ้ปอ
คนป่าเขาอาจจะไม่ทำอะ ไหน
ปอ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  ปอปอปอ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อะไร
ไอ้ไอ้ภูหลังมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยปอ
เฮ้ย เฮ้ย จัดมาดิ
มาไว้อ้าวก็มาดิ
เย็ดแม่
ตีเลยกู combat mode combat mode แล้ว
อืม อืม อุ้ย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 เขาย้อนกลับไอ้เหี้ยเขาไม่เหมือนพวกเรา
นี่ไง ตี
เองเป็นไผ่ วะ
combat mode ตี
เองเป็นไผ่วะไอ้เหี้ยนี่แก้ผ้าด้วยเห็นตูดด้วยน้อง
<laughs>
<laughs> มันใช่ประเด็นเหรอวะ
โอ้มันหนีไปแล้วอะก้ามันกลัวอะมันกลัวคนเก่งไอ้เหี้ย
<laughs> ยังไม่เป็นไรเพื่อนกูได้เพื่อนเป็นวันหนึ่งว่ะ
เฮ้ยสับดิสับดิสับแหลกมันดิ
<laughs> โอม โอม
ไปกินเนื้อคนป่าวะ
กูได้เพื่อนมา กูได้ไอ้ปอมาละ
แบกเลย เออเฮ้ยไอ้ปอไอ้
อืม
กูได้ไอ้ปอมา
เหี้ยปอไอ้
เฮ้ย
ละไอ้เหี้ยอืม ส่งคลิปนี้ให้เพื่อนของคุณ
อ้าวเฮ้ยอ่ะตรงนี้มันเป็นไอ้นี่นี่หว่า ทางลง
เอ้ากูหันกูหันขาขวาเอ้ยกูหันขาซ้ายได้ขาขวาเฮ้ยเฮ้ยสมดุล
เฮ้ยเฮ้ย
สมบูรณ์แบบเอ้าเดินชนน้ำเหี้ยเลย
เฮ้ยกล้าข้างหลัง
ตกใจ ร้องสกุดังเลย
เฮ้ย มาดิ
รับ
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่
เอาดิเอาดิ
เฮ้ย ไอ้ เอ้ย
เอาดิ
เอ้ยเอ้ย
อืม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 
เอ้ยเอ้ยมัน
เฮ้ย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 
ตีมันตีเพื่อน
มึง
อืม
กูรถไอ้เหี้ย
เหี้ย
เอ้ากูตีโดนมึงอะ
ไม่มันตีกูเมื่อกี้มันเอาเล็บ
มึงใครเนี่ย
อ๋อ
ตวัดคางกูไอ้เหี้ย
กูหิวน้ำมันนึง
ไอ้สัส
โอ้กูจะกูเจ็บกูเจ็บกูจะตายกูจะตาย
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ตัวอะไรอ่ะ เพิ่งเริ่มเกม
โอ้ยโซดากระป๋องหนึ่งมันแบบความหิวครึ่งหนึ่งหายไปเลยวะ
ไอ้เหี้ยน้อง
คุ้มไหม
เฮ้ย
อะไร โอ้ยคูนามาท่าเธอ
ผมวิ่งโคตรเร็วไอ้เหี้ยตัวเหี้ยไอ้สัส
<laughs> เฮ้ยเฉียด <laughs> นี่ขนาดยังไม่มืดนะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้ก้าเฮ้ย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 
กล้าเหี้ยอะไรกูอยู่นี่
เฮ้ยไม่แล้ว
กูไม่ได้ไปแก้ผ้าทงๆกัน
เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วมันมีบู
โอ้ยโอ้ยเหี้ยเอ้ยตกใจหมด
<laughs> ไอ้กูตกใจหมดเลยอืมอืม
นี่ไง
อืม
อืม
อืมกดชาร์จได้กดชาร์จได้
นี่ไงไอ้สัตว์
ชาร์จตี
นี่ไง
ตาย
โอ้เลือดกูเหลือครึ่งหนึ่งเองอะ มีสัตว์เอ้ย
<laughs> เม็ดคิดเลยเม็ดคิด ไอ้เชี่ยลงมาตั้งแคมป์ได้แล้ว
โอ้ยเขามีครบเพลิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกวาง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 ไอ้เหี้ยกวางไอ้สัตว์
อืมเฮ้ยตีตีทีละคนอย่าลุมกันตีเฮ้ยตั้งแคมป์ตรงนี้ก่อนก็ได้เอาไฟเอาอะไรมาก่อนกูหิวจะตายแล้ว เนี่ย เอาแล้วกูกำลังจะสร้างนะ
กูไม่มีใจไป ด่า
กดยกเลิกสร้างไงวะ
อ๋อ กลายเป็นอะไรวะ
อ้าวไอ้เหี้ยไม่มีใบไม้
กูมีกูมีใส่แล้ว
โอ้ย
จุดเลย ชิว
โอ้ยกูได้ห่อไอ้ก้า เอาไปแทงปลา
เออ
เอ้า
เอาเอา
เหี้ย อะไร อะไร
มึงบอกว่ามึงจะแทงปลาไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยกวางมาหาเลย
เฮ้ยกูจะหลุดไอ้สัส แม่งบอกแทงปลา มึง นี่นี่นี่สร้างใหม่ละสร้างใหม่ละสร้างใหม่ละ
ไปจุดไฟละ
เหี้ย
แทงปลาด้วยมันแทง
ยังไม่ทันทำเหี้ย
โอ้
ปลานะ
เลยกูตับแล้ว
โอ้ย นี่ไง
มึงอย่าแทงอีกนะไอ้สัส
กูไม่แทงแล้ว
โอเค ไอ้นี่ใส่เนื้อเร็วโอ้โห
มือลั่น แดกไงวะนั่นนะ
ยังยังยังไม่สุกจะแดกอะไรล่ะ กูต้องขาวคบเพลิงหน่อยวะไอ้เหี้ยจอโคตรมืดเลย
แดกยังไงวะเพื่อน
ใครมันเอาหัวคนมาย่างวะไอ้เหี้ย
กดกด E ค้างอ่ะที่มันขึ้นว่าแบบกินได้
กูเอง แดกเลย
ยังหัวคนมาย่างตรงเนี้ย
ได้มาละ อาวุธทรงพลังโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยก้าเหี้ยแม่งแรงแรงกว่าขวานอีก
จริงเหรออ่ะกูทำด้วยเลยกูก๊อป
ได้เอาหัวคนมาปะเนี่ยเอามาเผาปะ
มีมีแต่กะโหลกอะ <laughs> แล้วมันใช้อะไรบ้างอะมีไม้มีอะไรอีกอะ
ไม้กับหัวกะโหลกแค่นั้นเลย
ไม้กับหัวกะโหลกอ้าวแล้วกูใส่เชือกไปด้วยไม่ไม่นับเหรอ
เอามาเสียบเลย เหี้ยแม่ง damage ของแท้ไอ้เหี้ย
โอ้ยของดีนี่ ของดีจากบ้านดอน
มันทิ้งของยังไงแล้ววะเหี้ย
<laughs> เมื่อกี้กูยังเห็นมันทิ้งอยู่เลยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 
เสียงลมมีควายสะดุ้งหมด
เราจะย่างยังไงวะ
เดี๋ยวกูก็หลับตาลงหรอกไอ้เหี้ย
<laughs> เอาไอ้เหี้ยมันมันเอาไอ้เหี้ย
เอ้า
ขอโทษขอโทษ ไอ้ดิว
เดี๋ยวมึงเห็นส้นตีนในมือกูไหมเนี่ย
มามาเดี๋ยวกูกินให้เพื่อน
เดี๋ยวกูให้กินแล้วหลัง
เดี๋ยวกู ไอ้เหี้ยมือลั่นไอ้สัส
กูจะหลุดไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยสองสามครั้งก็ไม่เรียกว่าลั่นหรอกไอ้สัตว์ เฮ้ย
กูไม่รู้เลยมันย่างยังไงนะกูก็ถือหัวฟางอยู่อะ
เอากวางมาตีได้ด้วย เฮ้ยย่างได้ไหมไม่ได้ให้กูแดกตีน อ๋อถ้าหลับกับอ๋อมันเลือกได้จะเอาอะไรลงเป็นเชื้อเพลิงอ่ะ เอาตีนไหม
มันมีแต่เงินกับใบไม้
<laughs> เอาตีนเป็นเชื้อเพลิง
อืม
อาจจะได้กระดูกตีมาได้
เออว่ะ ก็คือเงินเป็นแค่เชื้อเพลิงอ่ะเราเอาเงินไปให้คนป่าได้ไหม
มีฟันอยู่อ่ะเพื่อน ไม่น่าใช่
มันจะได้จับเราไป <laughs> มันจะได้จับเราไปถลกหนัง
คนป่าไม่รู้อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เปลี่ยนยังไงอะ
เฮ้ยเสียงอะไร กูไปเก็บชุดมาไม่ได้ยินเสียงร้องอะไรไหม
อะไร
เชี่ยข้างหน้าอะไร
กูเห็นแสงไฟอยู่ข้างหน้า กูเห็นแสงไฟข้างหน้า
กู
ไอ้กา
กูแปลกๆกูแปลกๆเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ตรงกูเนี่ย
เสียงอะไร
เอาไอ้เหี้ยตัวไอ้โอมตัวไอ้โอม
โอ้ย
เชี่ยนี่เชี่ยนี่ ตีฟันล่วงเลยไอ้เหี้ย
เหี้ย เหี้ยอะไร เหี้ยอะไร
อืม
ไอ้สัตว์อ้าวฟันร่วงอีกเอ้าเฮ้ย โอ้โอ้มันดุมันดุ
เหี้ยมาเป็นมามาเป็นเนื้อรู้ว่ากูหิวใช่ไหมโอเคขอบคุณมาก
นี่เอ้ย
เอาไปทั้งตัวเลยเอาไปย่างทั้งตัวเลย
เหี้ย
มันไม่ใช่คนแดกเนื้อมนุษย์พวกเราด้วยแหละ
มันมันย่างไม่ได้ว่ะ
เราต้องหั่นก่อนอะ
อะไรวะ
ต้องแลกกัน
โอ้ย
เอ้ยเผาอ๋อเอาใช่มันต้องเผาด้วยนี่หว่า
อ๋อ
เหี้ย
ถ้าเผามันมันจะได้แต่กระดูก
ไม่งั้นค่าสุขภาพเราอาจจะลดอะไรอย่างงี้ป่ะ เย่ จริงๆลูกเสือเขาน่าทำอย่างนี้นะโอมแบบเอาเอาเด็กในในค่ายไปเผาเลย
โอ้
เด็กไอ้คาย
โอ้โหไอ้เหี้ย
<laughs>